ครับมาชมนะครับ144สู้กับต้นไม้ครับ มีทั้งกอไผ่และต้นดูนะครับ นี่ครับ144ครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ผ่านครับ ตัวนี้เป็นแปลงดินทรายนะครับ นี่ ฝนตกทุกวันครับ มืดมาอีกแล้วครับ ที่นี่ชัยภูมิ ที่เห็นอยู่นะ เขาภูลังคานะฮะผาเกิ้งนะ ชมแปลงอ้อยพันธุ์นะครับ อันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้นะฮะใครรู้ช่วยบอกทีครับผม ติดมากับ144ครับ นี่ ส่งต้นแบบนี้ครับ ไม่รู้พันธุ์อะไรครับผม ใครรู้ตอบหน่อยครับ144ครับ ตัวนี้ CSB 07-280 ครับ ฉายาไอ้ขาวตาปูครับ นี่ยอดทางหัก ลำอวบตาปูปูนะฮะ ผมจะปลูกสลับกันนะ นี่เป็น144ครับ สองร่อง ทางด้านในก็ล้มนะเป็นร่องน้ำนะ อันนี้ก็ ขาวตาปู นี่ขอนแก่นครับ ขอนแก่น นี่กำแพงแสนครับ เดินชมครับเดินชม เนี่ย ใครว่าพันธุ์ไหนยังไงนะครับ ไม่รู้นะครับสำหรับผมผมจะปลูกแบบนี้นะครับเพื่อทดสอบ พื้นที่เดียวกันนะครับปลูกหลายพันธุ์ สลับกันแบบนี้เลยนะครับเพื่อ เทสทดสอบแต่ละสายพันธุ์นะครับว่า พันธุ์ไหนจะเก่ง กับดินแบบนี้อันนี้ก็144ครับ นี่เทียบกับกำแพงแสน 142 144กำแพงแสน ขอนแก่น3 280ผมจะไล่ไปเรื่อยครับ อันนี้ก็280ขอนแก่น3ขอนแก่น3นะครับ อันนี้280อันนี้กำแพงแสน280ครับ กำแพงแสน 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 ขอนแก่น3ขอนแก่น3กำแพงแสนนะครับ อันนี้เป็นด้านนอกนะครับ ด้านนอกก็จะประมาณนี้ มันด้านใน ครับ ด้านในกับด้านนอกจะต่างกันนะครับ ขนาดลำนะครับสำหรับขอนแก่น3ก็ประมาณนี้ ด้านนอกนะครับก็จะแตกกอดีหน่อย ลำก็ค่อนข้างเสมอนะครับ แปลงนี้เป็นร่องเดียวทั้งหมดนะครับ ร่องเดียวยัดรูเดียวด้วยนะครับแปลงนี้ อันนี้ซ่อมครับอ้อยซ่อม ไม่ทันเขานะครับ ขอนแก่น นะครับ ประมาณนี้ครับข้างใน ลำก็ ประมาณนี้ครับ มาดูข้างนอกครับ ข้างนอกก็ประมาณนี้ครับก็ใหญ่หน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกำแพงแสนบ้างนะครับ ครับข้างนอก ครับค่อนข้างใหญ่ ครับ ดูข้างใน นะครับข้างใน โอ้ยลมหมดแล้ว ก็ ครับก็ยังใหญ่อยู่นะครับยังใหญ่อยู่ อันนี้280นะครับ280นี่มันจะลูกไม่ดกนะครับแต่ ลำจะใหญ่นะครับไม่ว่าข้างในข้างนอก ลำก็ จะใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็น้องๆกับอ้อยยักษ์เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพาชม แปลงพันธุ์อ้อยแปลงสาธิต นะครับ ปลูกนะทดสอบ นะครับผมจะแนะนำนะครับสำหรับใครที่โทรมาปรึกษานะครับ ช่างครับผมอยากจะทำแปลง ทดสอบหรือแปลงขยายพันธุ์นะครับแต่ พันธุ์ผมไม่เยอะนะครับ ผมจะทำยังไงให้ได้ขนาดลำที่มัน ปริมาณที่มากนะครับมี2วิธี นะครับ วิธีแรกนะครับผมจะแนะนำ ให้ปลูกร่องเดียวนะครับ ปลูกร่องเดียวไม่ว่าจะเป็นเครื่องปลูกหรือ ยกร่องปลูกนะครับให้ปลูกร่องเดียวให้มันขยาย แตกหน่อแตกลำของมันเองนะครับ เพื่อประหยัดต้น นะครับประหยัดต้นพันธุ์ วิธี2ก็ จะเป็นข้อตา ครับจะได้เยอะหน่อยแต่ ก็หลายขั้นตอนนะครับ กว่าจะได้ก็ นะครับใช้เวลานะครับจะแนะนำเป็นปลูกร่องเดียว ง่ายกว่าได้เยอะด้วยนะครับ ประมาณนี้ ครับ อันนี้เป็น นะครับแนะนำนะครับใครจะปลูกร่องคู่ร่องเดียวก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนผม นะครับ แปลงที่ น้ำหยด หรือแปลงที่ ลุ่มหน่อยก็ผมจะปลูกร่องเดียว ยัดรูเดียวทั้งหมดนะครับ ส่วนแปลงไหนที่อยู่บนเขาหรือไม่มีน้ำหรืออะไรเนี่ยผมจะปลูกร่องคู่นะครับ ร่องคู่คือยังไงสำหรับผมร่องคู่ คือนะครับ ยัดสองรูนะครับ นี่ผมจะเรียกก็เป็นร่องคู่นะครับ ยัดสองรูแต่ของผมจะมี สองรูนะครับเครื่องปลูกผมเป็นร่องเดียวร่องเดียวคือ ขนาดระยะของหัวปลูกนะครับที่25เซน ก็คือ ยัดรูเดียว จะลงไปที่ ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับยัดสองรูก็ลงไปด้านล่าง ตรงเดิมเหมือนเดิมนะครับ คือร่องเดียวแต่ยัดคู่ นะครับแต่มีร่องเดียวยัดคู่กับร่องเดียวยัดรูเดียวนะครับ มันจะมีสองแบบ ก็ ผมจะเน้นเป็นแบบนี้เป็นร่องเดียวนะครับ ปีที่แล้วผมนะครับร่องก็จะห่างหน่อย นี่ก็ประมาณ1.60 เมตรนะครับ ถึง1.70 เมตร ปีนี้จะขยับเป็น1.50 เมตรนะครับ ดูแล้วมันค่อนข้างที่จะกว้างอยู่ ครับ ก็จะได้ร่องเพิ่มอีกประมาณร่องสองร่องนะฮะ ในพื้นที่1 ไร่ โอเค ส่วนร่องคู่นะครับ170ก็จะเหมาะ180นะครับ170 80นะ จะเหมาะกับร่องคู่นะครับ ก็ประมาณนั้น ร่องเดียวก็ดีตรง ท่อนพันธุ์ ก็ต้องเน้นหน่อยนะครับ เน้นว่า ใช้คนสางนะครับ <laughs> ใช้มือเนี่ยสาง ให้มันตาครบนะครับ แล้วก็ คัดพันธุ์ดีๆหน่อยนะครับ ข้อเสียก็ประมาณนั้น ข้อดีก็ประหยัดต้นทุนประหยัดพันธุ์ ครับ ส่วนร่องคู่ก็แตกดีนะครับ แม่เยอะลูกเยอะว่ากันไป ขนาดลำน้อยลำใหญ่ก็ว่ากันไป ก็จะได้ ร่องที่น้อยลงพันธุ์อ้อยที่เยอะขึ้นนะครับ ก็อาจจะได้ตันอ้อยที่สูงกว่าร่องเดียวนะครับ แต่ ครับแล้วแต่ชอบครับผมคลิปนี้ก็ ครับ ประมาณนี้ครับผม ลาไปก่อนครับฝนตกแล้วครับสวัสดีครับตกอีกแล้วครับเมื่อนี้ตกอีกแล้ว